สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้ากับพี่น้องในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ ผ่านทางออนไลน์นะครับ พี่น้องครับในช่วงโควิดระบาดหนักๆผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ ในชีวิตของพวกเราและคริสตจักรของพวกเรา ในวันนี้อยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่43ข้อ18 19นะครับ อิสยาห์บทที่43ข้อ18 19ผมจะให้พี่น้องฟังนะครับ พระองค์ตรัสดังนี้ว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต นี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆบัดนี้มันงอกขึ้นมาแล้วเจ้าไม่เห็นหรือ และเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารและแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ในข้อ25ครับของพระธรรมอิสยาห์ เราเองคือผู้นั้น ผู้ลบล้างการทรยศของเจ้า ด้วยเห็นแก่เราเอง และเราจะไม่จดจำบาปของเจ้า พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ผมอยากจะสรุปคำสอนเพื่อที่เราจะสามารถเรียนรู้ว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตของพวกเรา แน่นอนครับโควิด -19 ที่มาแล้วนะครับประมาณปีกว่า2ปีเต็มๆนะครับ ก็พาเราเข้าไป อยู่ในความกลัวหลายๆคนก็กลัวไม่กล้าฉีดวัคซีนนะครับหลายๆคนก็กลัวติดโควิดและก็จะนำไปสู่ความตายก็พยายามอย่างยิ่งที่จะขวนขวายหาวัคซีนมาฉีดให้ได้ บางคนก็ถึงขนาดที่ว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะฉีดวัคซีน พี่น้องครับความกลัวและสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในเวลานี้มันกระทบกระเทือนกับสถานการณ์โควิด ซึ่งเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ไปแล้วนะครับ แล้วแถมยังสุขภาพร่างกายของบางท่าน ก็พบกับความย่ำแย่ไปด้วย และไม่เพียงแต่เท่านั้นครับบางครอบครัวที่ผมรู้จัก ก็ปรากฏว่าได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปถึง3คนนะครับในครอบครัว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่คุกคามชีวิตของพวกเรา แต่ท่ามกลางความคุกคามการคุกคามหรือสภาพวิกฤตต่างๆนั้น เราเห็นว่าพระเจ้าทรงครอบครองและควบคุมอยู่ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเรา เราเองนั้นจะต้องมั่นใจในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าและซาบซึ้ง ขอบพระคุณในความรักที่พระเจ้าได้ปกป้องเราไว้จวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่43นั้นทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียเราต้องลืมครับ อย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้น คำว่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้นไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนขี้ลืมนะครับ แต่หมายความว่าเราต้องไม่ให้ผลแห่งการจดจำทางลบ ซึ่งส่งผลลบต่อ ชีวิตของพวกเรา นะครับยังคงส่งผลต่อชีวิตของเราต่อไป เราต้องไม่ให้การจดจำความทรงจำเหล่านั้นนะครับมาหลอกหลอนมาทำให้เราเสียกำลังใจมาทำให้เราท้อแท้หมดหวังครับ ในเวลาเดียวกันครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าจดจำสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วนั้นหรืออย่าพิเคราะห์เรื่องในอดีต พี่น้องครับเรื่องในอดีตที่เราผิดพลาดเราถอดบทเรียนได้ครับแต่เราไม่ต้องจมปลักอยู่ในความล้มเหลวครับเราต้องลุกขึ้นมา ใครก็ตามที่มีปัญหาชีวิตนะครับในช่วงโควิดผมอยากจะหนุนใจครับว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งใหม่ในชีวิตของเรานะครับในข้อ19บอกว่านี่แน่เรากำลังทำสิ่งใหม่ๆบัดนี้มันงอกขึ้นมาเจ้าไม่เห็นหรือ พี่น้องครับในข้อนี้เองเป็นคำถามครับจากพระเจ้ามาถึงพวกเรา ว่าเจ้าเห็นหรือเปล่าเจ้าไม่เห็นหรือว่าพระเจ้าทำอะไรบ้าง ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่า พระเจ้าเตรียมอะไรไว้ให้กับเรา เตรียมอะไรไว้ให้กับคริสตจักรของพระองค์หลังจากที่จะผ่าน พ้นช่วงโควิดนี้ไป พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่าณเวลานี้ตัวเลขก็คงที่อยู่นะครับนั่นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับคนในกระทรวงสาธารณสุขที่มีความเกี่ยวข้องก็บอกว่ามันเริ่มนิ่งแล้วนะครับเริ่มนิ่งนี่หมายความว่ามันไม่ได้ขึ้นไปจาก 20,000 เป็น 30,000 จาก 30,000 เป็น 40,000 นะครับนิ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีครับมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะยาวนานหน่อยครับว่าเป็นเดือนนะครับหรือหลายๆเดือน อย่างไรก็ตามครับเราเองนั้นจะต้องเตรียมตัวต้อนรับ disruption นะครับหรือ new normal ที่จะเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องมองเห็นสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าได้ทำไว้เป็นทางใหม่ในถิ่นทุรกันดาร ดูไปแล้วนะครับสำหรับคริสตจักรและพันธกิจเนี่ย ถ้าเราดูเผินๆเราไม่สามารถที่จะมาร่วมมือร่วมแรงอยู่ที่เดียวกันได้ แต่พี่น้องครับพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ และพระเจ้าได้ทรงให้อินเทอร์เน็ต พระเจ้าให้ทำออนไลน์พระเจ้ามี Facebook แล้วก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นช่องทางการสื่อสารใหม่ๆครับเราเองนั้นจะต้องปรับตัวเราเองนั้นจะต้องเห็นก่อนครับว่าพระเจ้าทำอะไรบ้าง พระคัมภีร์บอกว่าเราจะทำทางในถิ่นทุรกันดารทางคืออะไรครับทางคือการคมนาคมใช่ไหมครับทางคือการสื่อสารใช่ไหมครับ communication เพราะฉะนั้นทางเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าการสื่อสารออนไลน์การสื่อสาร Facebook นะครับ YouTube ต่างๆเนี่ยเป็นช่องทางการสื่อสารใหม่ๆนะครับเป็นทางใหม่ๆที่เราจะติดต่อกับโลกติดต่อกับพี่น้องของเราทางบ้าน แม่น้ำในถิ่นแห้งแล้งแปลว่าอะไรครับแม่น้ำคือการนำชีวิตนะครับนำชีวิตเข้าไป ถึงผู้คนที่ต้องการมีความต้องการผู้คนที่เหน็ดเหนื่อยผู้คนที่หิวกระหาย พี่น้องครับคริสตจักรของเรานะครับต้องเป็น ทาง ที่จะให้คนอื่นนะครับที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้เห็นครับ แม่น้ำนะครับนำมาซึ่งความสดชื่นนำมาซึ่งพระพรในที่ที่แห้งแล้งคริสตจักรนั้นมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ โดยเฉพาะยิ่งคริสตจักรของเรานะครับที่เราจะมีสมาชิกมากหรือน้อยไม่เป็นไรครับแต่เราจะต้องทำคริสตจักรของเราให้เป็นทางของพระเจ้าให้เป็นแม่น้ำเพื่อที่จะไปไหลไปนะครับสู่ที่ทุรกันดารนำพระพรไปถึงผู้ที่หิวโหยเหน็ดเหนื่อยมีความต้องการครับ พี่น้องครับ เรามาดูกันนะครับว่า เราจะเจออะไรบ้างนะครับหลังจากโควิด คนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งชื่อว่าบิลเกตพี่น้องจากบิลเกตนะครับ บิลเกตนั้นเขาพูดไว้อยู่7ประการด้วยกัน โลกหลังโควิด -19 จะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง เขาได้เขียนไว้นะครับและเตือนไว้เมื่อ5ปีที่แล้วว่า5ปีที่แล้วนั้นโลกยังไม่มีความพร้อมในการรับมือกับโรคระบาด แต่ในเวทีหนึ่งครับที่เวที TED Talk ในเวทีนั้นเองบิลเกตได้พูดแต่ว่าไม่มีใครสนใจนะครับ แต่ณเวลานี้โควิด -19 แพร่ระบาดไปทั่วโลก2ปีกว่าเกือบ3ปีแล้วนะครับ ทำให้สิ่งที่บิลเกตนั้นได้เคยพูดไว้เมื่อ5ปีที่แล้วกลับกลายเป็นสิ่งที่มีคนสนใจมากมายในเวลานี้ และพี่น้องครับบิลเกตก็ เพิ่ง พูดถึง7สิ่งในอนาคตที่อาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลหลังยุคโควิด -19 ผ่านไปครับ ประการแรกครับ พี่น้องลองฟังดูนะครับการประชุมทางไกลจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เกิดขึ้นจริงพี่น้องเห็นด้วยไหมครับการประชุมทางไกลเนี่ยนะครับที่คริสตจักรไมตรีจิตเราประชุมซูมกันแทบจะทุกวันเลยนะครับเราทำภารกิจออนไลน์ เราทำผ่าน Facebook นะครับเราทำการอัดคลิปวิดีโอแล้วก็เข้าไปใน YouTube นะครับ เพื่อที่ให้พี่น้องได้มีโอกาสรับชมรับฟังกัน และหนีไม่ได้ครับก็คือมีการประชุมทาง Zoom ทุกวันนะครับ อาจจะเป็น Google Meet บ้าง Zoom บ้างใช้แอปพลิเคชันหลายอย่าง นั่นคือสิ่งที่บิลเกตนั้นได้พูดไว้คือการประชุมทางไกลจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา บิลเกตบอกว่า หลังไวรัสระบาดมานานเกือบปีความเคยชินกับการประชุมออนไลน์ความเคยชินกับการที่พวกเรานะครับจะคุ้นเคยกับเรื่องของ Zoom เรื่องของ Google Meet นะครับการเรียนหนังสือออนไลน์ก็กลายเป็นเรื่องปกติ มีความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางโดยปริยายไปแล้วเนี่ยครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นประการที่2ครับที่บิลเกตได้พูดไว้ก็คือ บรรดาแอปพลิเคชันนะครับซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยทีเดียว พี่น้องสังเกตนะครับ ไลน์ที่เราชอบใช้กันเนี่ยมานานหลายปีนะครับก็มีการประชุมทางไลน์ได้ด้วยเห็นไหมครับมีหลายแอปพลิเคชันที่เกิดใหม่ๆนะครับอย่างเช่น Zoom นี่ก็เกิดใหม่นะครับยังมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Twitter ที่เกิดมานานแล้วก็มีคนใช้มากขึ้น Facebook เนี่ยครับกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไป แต่พี่น้องครับเมื่อมีสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดได้ ฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องปรับใจของเรานะครับบางคนนั้นอาจจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเกินไปนะครับคืออะไรครับคือว่าพอเวลาออนไลน์ทุกอย่างต้องดีหมดนะพี่น้องต้องปรับใจนิดนึงครับอาจจะใช้เวลาสักปี2ปีกว่าที่เทคโนโลยีของเราเนี่ยจะสามารถตามนะครับทันได้เพราะฉะนั้นหลายครั้งนั้นก็จะ มีคำถามว่าทำไมสัญญาณมันขาดหายทำไมเสียงมันขาด พี่น้องครับต้องเตรียมใจไว้ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในที่สุดปัญหาทั้งหมดนี้ก็จะหายไปครับเพราะอะไรครับเพราะซอฟต์แวร์จะได้ถูกปรับปรุงมากขึ้นรองรับระบบต่างๆมากขึ้นรองรับระบบออนไลน์รองรับระบบไลฟ์นะครับมากขึ้นด้วยนวัตกรรมใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม บิลเกตนั้นเขาเชื่อว่าครับบอกว่าในที่สุดแล้วผู้ใช้งานทุกคนหรือ user นะครับจะต้องแปลกใจกับการปรับปรุงของเทคโนโลยีต่างๆในอนาคตที่จะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ประการที่3ครับบิลเกตพูดว่าไงครับบิลเกตพูดว่าบริษัทต่างๆอาจจะเริ่มแชร์และใช้ออฟฟิศทำงานกันอย่างหมุนเวียนได้ แชร์ออฟฟิศกันได้นะครับนะทำงานในระบบหมุนเวียนได้พี่น้องสังเกตดูนะครับเราสามารถที่จะ work from home ได้ใช่ไหมครับบริษัทหรือคริสตจักรนะครับเราสังเกตดูว่าจะมีการแชร์นะครับแชร์ห้องอัดเสียงนะครับนะแชร์สถานที่ที่จะใช้ในการออนไลน์ทำงานแบบหมุนเวียนได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะ ศิษยาภิบาลเนี่ยจะต้องเข้ามาคริสตจักรเพื่อที่จะทำงานออฟฟิศ routine ดีกว่าหรือว่าจะใช้เวลาที่เหลือถ้าหากว่าไม่ต้องใช้ออฟฟิศที่คริสตจักรเนี่ยไปเยี่ยมเยียนสมาชิกหรือทำกลุ่มเซลล์กลุ่ม care ต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับ จะต้องมานั่งคิดนั่งคุยกันและหาทางออกที่ดี ว่าคริสตจักรจะปรับตัวอย่างไรในช่วงหลังจากโควิดไปแล้วนะครับ เราอาจจะต้องสามารถมีออฟฟิศที่เรียกว่าเคลื่อนที่ได้หรือเราอาจจะมีออฟฟิศที่อยู่ที่บ้านได้นะครับหลายๆคลิปนะครับผมต้องบอกกับพี่น้องว่าอัดที่บ้านนะครับ ที่บ้านก็มีผ้าสีเขียวๆนะครับอยู่เวลาที่เราจะอัดคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็อัดได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องปรับตัวแต่ผมอยากจะบอกว่าก่อนที่จะปรับตัวได้นะครับพี่น้องต้องปรับใจก่อนนะครับปรับใจก่อนปรับตัวประการที่4ครับเขาบอกว่าการเลือกแหล่งที่อยู่อาศัยก็จะเปลี่ยนไป พี่น้องครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องอาศัยอยู่ใกล้ๆที่ทำงานใช่ไหมครับ หลายๆคนเนี่ยต้องซื้อคอนโดมีบ้านหลังที่2ก็คือคอนโดมิเนียมนี่แหละครับแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็กลับบ้านไปอยู่บ้านที่มีอยู่แต่ทีนี้เวลาที่ work from home ได้หรือ นะครับงานออนไลน์สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ความจำเป็นในการที่จะนอนคอนโดนะครับในช่วง weekday หรือในช่วงระหว่างสัปดาห์นี้ก็จะหมดไป พี่น้องสังเกตนะครับนักศึกษาเนี่ยหลายคนนะครับก็เรียนที่บ้านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหอพักนักศึกษาตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับตาม โรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับก็ลดลงนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนั้นการเลือกแหล่งที่อยู่อาศัยจะเปลี่ยนไปแน่นอนครับใครที่เพิ่งซื้อคอนโดนะครับอาจจะไม่ชอบข้อนี้ใครที่มีคอนโดปล่อยให้เช่านะครับก็อาจจะไม่มีคนเช่าแล้วพี่น้องครับ บิลเกตนะครับเขาบอกว่า หากผู้คนไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวันเหมือนแต่ก่อนผู้คน อาจเลือกที่จะออกไปอยู่แถวชานเมืองกันมากขึ้น นะครับเพื่อที่จะมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นในราคาที่ลดลงบ้านก็หลังใหญ่ขึ้นนะครับไม่ต้องฝ่ารถติดมาทำงาน เวลาไปไหนมาไหนนะครับก็ไม่ต้องเข้าเมืองนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นมันกระทบกับอะไรครับมันกระทบกับการมาโบสถ์ของพี่น้องของเราสมาชิกของเรา ผมจำได้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันนิดหนึ่งสมัยก่อนนะครับสมาชิกคริสตจักรไมตรีจิตของเราเนี่ยนะครับก็อยู่แถวละแวกเยาวราชนะครับ ใกล้ๆครับอยู่ในระยะประมาณรัศมี5กิโลใกล้โบสถ์นะครับก็จะมีครอบครัวใหญ่ๆหลายครอบครัวอยู่ใกล้โบสถ์นะครับรวมทั้งครอบครัวผมด้วย พี่น้องครับแต่หลังจาก การย้ายออกไปนะครับอยู่ข้างนอกของสมาชิกเนี่ย ไม่นานครับปรากฏว่าที่จอดรถของโบสถ์ก็ไม่พอเพราะว่าวันอาทิตย์นั้นสมาชิกจะต้องเอารถมาจอดที่โบสถ์นะครับเพราะว่าเขาย้ายบ้านไปไกลแล้วแล้วยิ่งวันนะครับที่จอดรถก็ไม่พอ แม้ว่าเราจอดได้หลายคันในโบสถ์ก็ตามนะครับก็ต้องอาศัยที่จอดรถแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าสมาชิกของเราเนี่ยย้ายออกไปข้างนอกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคริสตจักร จะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ในการที่จะรับใช้สมาชิกดูแลพี่น้องของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจของคริสตจักรในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของแหล่งที่อยู่ที่อาศัยของสมาชิกของเรา ประการที่5ครับบิลเกตพูดอย่างนี้ครับว่าความสนิทสนมกับเพื่อนบ้านจะมากขึ้นครับแต่ความสนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานจะลดลง พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ว่า you shall socialize less at work and more in your community หมายความว่าไงครับหมายความว่า เมื่อไรก็ตามที่เราใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นนะครับเราจะสนิทสนมกับเพื่อนบ้านของเราและนี่เป็นช่องทางที่เราจะนำพระเกียรติคุณข่าวประเสริฐนะครับไปสู่เพื่อนบ้านของเราด้วยเราจะสามารถที่จะรักเพื่อนบ้านของเราอย่างตามที่พระเยซูได้ทรงบัญญัติไว้ พี่น้องครับ เราจะเจอเพื่อนในที่ทำงานน้อยลงพี่น้องสังเกตไหมครับ เวลาที่คริสตจักรปิดนะครับหรือที่ทำงานปิดเนี่ยเราไม่ค่อยเจอเพื่อนที่ทำงานนะครับ เราก็คิดถึงพี่น้องเหล่านั้นใช่ไหมครับคนเหล่านั้นใช่ไหมครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ช่วงนี้หลายๆคน work from home นะครับผมคาดการณ์ความเห็นของผมส่วนตัวก็คือว่าเราอาจจะต้อง work from home ไปอีกระยะหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง2เดือนกว่าจะได้มาเจอกันจริงๆเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านของเราผมเองก็ได้มีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะครับปรากฏว่าเพื่อนบ้านท่านนั้นท่านเป็นผู้อาวุโสนะครับท่านก็เจอโรคภัยไข้เจ็บครับนอนอยู่ในโรงพยาบาล หลายวันแล้วเจอลูกชายนะครับก็ฝากความคิดถึงฝากเยี่ยมไปด้วยเพราะว่าในช่วงโควิดนั้นเราไม่สามารถไปเยี่ยม แม้แต่ทั้งสมาชิกหรือผู้ที่เจ็บป่วยในโรงพยาบาลได้เพราะว่าไม่สามารถเข้าโรงพยาบาลได้เห็นไหมครับพี่น้องครับเรา ต้องฉวยโอกาสครับทุกอย่างเมื่อเรามีโอกาสครับที่จะทำดีต่อเพื่อนบ้านของเราสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านของเราเพื่อที่เราจะสามารถประกาศพระกิตติคุณได้ครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ